ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ลุงป้าแล้วก็ทีมงาน YouTube นะคะ ก็เดินทางมาถึงวัดที่ 4 วัดห้วยบงนะคะ วัดห้วยบงจ้าว่าไงคะมีน้อย มีน้อยได้อะไรเยอะจังเลยลูก ไหนดูซิได้อะไรเยอะเลย โอ้ยได้นมเยอะเลย มีน้อยหิวข้าวนะคะ เมื่อกี้ลุงก็แวะไปเติมน้ำมันสวัสดีค่ะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะอุ้ยเขามีโรงทานด้วย นางรำนะคะจ้ะ มินน้อยมินน้อยได้นมขึ้นด้วยมินน้อยได้นม เอ้ย สวัสดียังคะสวัสดีป้าป้ายายายยังลูก สวัสดียังคะ เออ เทียนก็มาสวัสดีค่ะ ดูนะคะ ความสวยงามนะคะนี่นะคะ ที่ FC ได้ร่วมบุญกันมานะคะ ก็หลอดไฟนะคะด้านบน เพดานก็มีความสวยงาม มีน้อยกับพระลูกกับพระเร็ว มีน้อยกับพระกับย่าชี้ก่อนเร็ว มีน้อยกับพระก่อน กับ
เรียนภาษานะครับ หน้าเลยนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับคุณพ่อ นั่งบนเสื่อด้านหน้าเลยครับ เชิญด้านหน้าเลยครับ
จ้า
เราจะไหว้พระแล้วก็ถวายเลยนะพ่อเนาะ ครับ โอเคครับ
ได้มุมพอดีบ่
เออได้อยู่เราจะไปรอนี่เห็นไหม
อ่ะเบิ่งให้หน่อยเด้อ
มุมสวยเลย
เอาเรียนเชิญขึ้นมาด้านหน้าด้วยกันนะครับ นางรำเข้ายับขึ้นมาด้านหน้านางรำครับนางรำ ยับขึ้นมาด้านหน้าเลยครับนางรำ
อีโพ อีโพ โพดิ นี่ก็จะเป็นวัดห้วยบงนะคะ FC นะเป็นวัดที่4นะเมื่อกี้เราไปวัดที่3ก็คือเป็นสำนักสงฆ์จำปาดงนะคะ วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่เราเคยนะคะ ร่วมกันสร้างบุญนะคะเทพื้นนะคะแล้วก็มีตกแต่งนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ถ่ายให้น้องเลยพอแม่
ลุงถือเลยนะครับลุงเดิน เอาไว้ ไหว้พระกันถวายเลยนะครับแล้วลุง บอกเดี๋ยวไอ้ไหว้พระก่อนจัง ไหว้พระก่อน อีมีนาเลยก็ไม่ต้องรับศีล รายการนโมเลยก็ถวายเลยนะครับเอา
อ่ะกราบ กราบ กราบ สาธุสาธุอาทิติคังสุขทวรังภูเชมัติเนทัตวาทิติกภาโพธิโยติโรโพ พุทธาโพสาธรรมาโพสาสังฆาโพสาเตสาวันทาตินังรัตนนังปูชังกโรมา
มีมาถวายครูนะ
ไหว้พระพร้อมกันนะครับเด้อ อิมินาสการเรนะ ตัง พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ่ะขึ้นนะโมกันเลยเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจับธูปเทียนจับสังฆทานครับลุง เชิญครับจับรวมกันเนอะ ว่าตามผมนะครับ อิมังพันเต
อิมัง ภันเต
พุทธปูชายะ
พุทธบูชายะ
วัสสคตัง
มัตตปะตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
วัสสิกะ
วาสิกา
สาธิกานิ
สาธุกานิ
จตุปัจจยทานัง
จตุปัจจยทานัง
สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง
อิมัง
วัสสะคตัง ปะทีปัง วัสสิกะ สาติกานิ จตุปัจจยทานัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง สิฆารตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน พร้อมทั้งปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้วเพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมธานัง มาตาปิตุนัง ญาตินางโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย อันว่าทานทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้ทำแล้วในวันนี้ จงเป็นไปเพื่อญาติ มีบิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตตา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร และญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อาหนึ่ง ขอให้พบนักปราชญ์ พบศาสนา มีทรัพย์โภคา ขอให้มีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกทุกชาติ ตราบเท่า สิ้นอาสาวะขายนู่นเทิน
สาธุสาธุสาธุนะคะ FC นะคะ ก็เป็นการถวายถึงวัดที่ 4 แล้วนะคะ ตอนนี้ การกรวดน้ำนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธนวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยสวัฑฒะโก พลวัฑฒะโก วัณณวัฑฒะโก สุขวัฑฒะโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยาเวราโสกา สัตตุจุปัททวา อเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิธนังลาภังโส ทิภะคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจะยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ค่ะก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วัดที่ 4 นะคะอนุโมทนาบุญกับ FC ทั่วโลกนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดี